คลิปนี้นะครับผมตั้งใจทำขึ้นมาเลยนะครับให้กับคนที่เคยลงทุนในตลาดหุ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะแต่วันนี้ก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับหรือว่าลงทุนมากี่ปีนะครับก็พบว่ามีแต่การติดลบติดลบเจ๊ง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 นะครับกันเรื่อยๆนะครับผมอยากจะบอกพวกเราแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นความผิดเราสักเท่าไหร่หรอกนะครับแต่มันเป็นเพียงแค่เพราะว่าคุณอาจจะยังไม่เข้าใจ3เรื่องนี้ นะครับเพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่เคยได้ยินได้ฟังหรือเข้าใจ3เรื่องนี้ที่ผมกำลังจะบอกพวกเราในคลิปนี้นะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าคุณเข้าใจ3เรื่องนี้นะการลงทุนของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับลองมาดูกันนะครับว่าอะไรบ้างนะครับที่เป็น3สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับที่มันเกี่ยวกับหุ้นและมีผลทำให้การลงทุนของเรานะครับเจอแต่ด้านลบๆต่อเนื่องตลอดมานะครับมาดูกันเลยนะครับข้อแรกนะครับผมต้องบอกว่าคนหลายคนนะครับไม่รู้ครับว่า ต่อให้ หุ้นดี แค่ไหนก็ตามนะครับ หุ้นดีแค่ไหนก็ตามนะครับสามารถลบได้ถึง 50-70% ขึ้นไป พูดง่ายๆหุ้นดีหุ้นแกร่งหุ้นผูกขาดขนาดไหนก็ตามนะแต่หุ้นเหล่านั้นครับราคาสามารถร่วงลงได้ 50% ขึ้นไป หลายคนไม่รู้เรื่องนี้นะครับและก็คิดว่าถ้าเป็นหุ้นดีถ้าเราเจอหุ้นที่ดีแล้วเจอหุ้นที่แข็งแกร่งแล้วเจอหุ้นที่ผูกขาดแล้วเราเข้าไปซื้อตอนไหนก็ได้ผมอยากจะบอกว่านั่นเป็นความคิดหรือเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆนะครับที่คุณไม่รู้และนี่แหละเป็นปัจจัยทำให้คุณเจ๊งจากตลาดหุ้นไป เพราะว่าคุณดันเข้าไปซื้อหุ้นที่ดีแต่ผิดเวลาไงนึกออกไหมคือมองแต่ว่าเฮ้ยมันดีเดี๋ยวมันจะต้องโตเดี๋ยวมันจะต้องโอเคเดี๋ยวมันจะต้องนู่นนี่นั่นเดี๋ยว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 นึกออกปะแต่สุดท้ายเป็นไงครับซื้อหุ้นดีไปครับก็จริงครับแต่ติดหุ้นตรงนี้แล้วสุดท้ายราคาจากที่เราซื้อร่วงลงมาอีก 40% 50% 70% นะครับคำถามคือว่าสุดท้ายมันจะกลับมาได้ไหมในที่ต้นทุนเราผมก็บอกว่ามันกลับมาได้ครับถ้าเป็นหุ้นที่ดีนะ แต่ประเด็นคือคุณจะเสียโอกาสหรือว่าเสียเวลาไอ้ timing ตอนที่มันจากจุดเนี้ยร่วงลงมาแล้วกลับมาขึ้นกว่าจะมาถึงต้นทุนมันใช้เวลานานพอสมควรเนี่ยอาจจะอยู่ timing ตรงนี้อาจจะมาประมาณ4ปีหรือ5ปีครับกว่ามันจะกลับมา covering ถึงจุดที่ต้นทุนคุณ ประเด็นคือคุณสามารถถือรอมันได้ไหมอ่ะ ถูกไหมไอ้ระหว่างทางที่มันลงมาตรงเนี้ยคุณเห็นลบ70อ่ะคุณเห็นลบ 70% อ่ะ คุณสามารถถือมันอยู่ได้ไหมหรือคุณขายมันออกไป ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นนะครับมันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณเข้าใจมันว่าโอเคหุ้นที่ดีมันมีอ่ะถูกต้องครับแต่ประเด็นคือจังหวะเข้าที่ดีคือจุดไหนนั่นคือสิ่งสำคัญที่คุณต้องเข้าใจมันจะทำให้คุณไม่ต้องรอ timing แบบ 4-5 ปีขนาดนี้ไง นะแต่ถ้าคุณเข้าได้ถูกจุดคุณเข้าได้เข้าช่วงต่ำๆจริงๆเนี่ยแป๊บเดียวถือประมาณปี2ปีอ่ะคุณก็จะเริ่มเห็น performance มันที่มันบวกขึ้นไปแล้ว นะครับนะการที่คุณจะลงทุนแล้วคุณกลายเป็นคนโชคดีได้คุณต้องซื้อหุ้นดีบวกกับต้องถูกจังหวะด้วย ไม่ใช่แค่ซื้อหุ้นดีแต่ผิดจังหวะแล้วคุณจะกลายเป็นโชคดีคุณจะซวยเอาครับไม่ได้โชคดีนะโอเคไหมแต่ยิ่งแย่ไปกว่านั้นคือถ้าคุณไปซื้อหุ้นเน่า แม้จะถูกจังหวะนะครับ สุดท้ายมันก็ร่วงลงกว่าเดิมนะ โอเคป่ะ นะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องแรกครับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือว่าหุ้นดีสามารถลงได้มากกว่า 70% นะครับเป็นทุกตัวครับไปดูได้ในตลาดหุ้นไทย แต่การ crash ลงหนักๆแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบทุกปีนะครับ10 ปีอาจจะเกิดลงหนักๆ 50% 70% ครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราต้องมองจังหวะเหล่านั้นให้ดีนะครับโอเค เรื่องที่2ครับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้แล้วทำให้เจ๊งหุ้นก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับว่าการ ถือหุ้นนะครับ เยอะตัว นะ มันดีกว่า น้อยตัวครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าการที่คุณถือหุ้นมากตัวมันดีกว่าการที่คุณถือหุ้นไม่กี่ตัวครับ หลายคนคิดว่าถือหุ้นน้อยตัวแล้วดีกว่าจริงไหมเป็นไงครับถ้าเราได้ฟังตามสื่อต่างๆได้อ่านหนังสือหรือได้อะไรแล้วแต่กูรูหลายท่านหรือนักวิเคราะห์หลายคนนะครับหรือแม้กระทั่ง marketing หรือโบรกเกอร์เองเนี่ยก็จะบอกเราว่าอะไรครับเฮ้ยเวลาคุณถือหุ้นนะเป็นไงครับถ้าคุณถือหุ้นประมาณ5ตัวพอ ถูกป่ะหรือแบบเต็มที่อ่ะ10ตัวพอ ถูกไหมครับ แล้วแค่นี้พอแล้วนี่คือหลักการที่ถูกต้องเขาก็จะบอกเราแบบนี้ถูกไหมแต่สำหรับผมนะคือผมเคย test เรื่องแบบนี้มาหมดแล้วนะผมเคยถือหุ้น3ตัวเคยถือหุ้น5ตัวเคยถือหุ้น10ตัวเคยถือหุ้น20ตัวเคยถือหุ้น40ตัว50ตัวปัจจุบันถืออยู่100กว่าตัว คำถามคือ คุณเคยลองถือหลายๆแบบหรือยังว่าแบบไหนมันดีกว่ากัน สำหรับผมนะ จากการที่ผมทำการลงทุนมาทั้งหมดตลอดระยะเวลาตั้งแต่ที่ผมอยู่ในตลาดหุ้นมาอาจจะไม่ได้นานมากนะครับประมาณ5ปีเท่านั้นเองตั้งแต่ปี2016เนี่ยผมพบว่าการถือหุ้นมากตัวดีกว่าน้อยตัวหลายเท่าตัว จริงๆหรือหนึ่งในตัวอย่างที่เห็นชัดมากๆนะครับก็คือลูกศิษย์ในคอร์ส ICP Plus รายปีของผมเองนี่แหละนะมีหลายคนเข้ามานะครับแล้วก็เนี่ยเพิ่งล่าสุดเพิ่งได้คุยกันกับพี่2ท่านนะครับซึ่งผมว่าเป็น case study ที่ดีมากนะครับพี่2ท่านนี้นะครับคนแรกนะครับเขาบอกว่า เขาเลือก pick up หุ้นนะบางตัวจาก list หุ้นที่ผมแบบให้ไปนะครับเขาเลือกแค่บางตัวเท่านั้นเองในการเข้าไปลงทุนนะครับพี่คนนี้เลือกประมาณ20ตัวครับ ถามว่าเยอะแล้วไหมก็เยอะแล้วนะถูกไหมถือหุ้นตั้ง20ตัวก็เยอะนะครับแต่ปรากฏว่าพี่คนที่2ครับถือหุ้นอยู่ประมาณปัจจุบันถืออยู่ประมาณ70ตัวครับโอ้โห คือต่างกันเยอะมากเลยถูกปะ แต่เชื่อไหมครับ พี่สองคนนี้เข้ามา timing พอๆกันนะครับคือเข้ามาอยู่ในคอร์สเนี่ยประมาณสัก6เดือนได้ละนะครับทั้งคู่เลยเข้ามาเดือนเดียวกันเลยล็อตเดียวกันเลยนะครับช่วงเวลาเดียวกันเลยนะตลาดหุ้นสภาพเดียวกันเลยโดยที่มีเงินสดลงทุนน่ะพอกันเลยนะครับคือพูดง่ายๆว่าไม่มีพอร์ตหุ้นมาก่อนเลยนะแล้วมีเงินเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเลยก้อนหนึ่งพอๆกันเลยนะครับ เชื่อไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าพอร์ตของคนแรกของพี่คนแรกนะครับเมื่อผ่านมาประมาณ6เดือนนะพอร์ตบวกไหมบวกครับบวกอยู่ประมาณ 10-15% ครับ แต่รู้ไหมครับ ว่าพี่คนที่2ที่ถือหุ้น70ตัวพอร์ตบวกประมาณเท่าไหร่ พี่คนที่2นะครับตอนนี้พอร์ตบวกประมาณ 25-30% ครับ เราเริ่มเห็นอะไรที่แตกต่างไหมครับทฤษฎีของผมมันยิ่งพิสูจน์ได้จากผลลัพธ์ไง ผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองนึกออกปะแต่มันพิสูจน์จากผลลัพธ์ครับคน2คนเข้ามาในเวลาเดียวกันคนหนึ่งถือหุ้นน้อยกว่าคนหนึ่งถือหุ้นมากกว่า แต่ปรากฏผลลัพธ์ออกมาคนแรกบวก 10% คนที่2บวก 25% ไม่ได้ขายหุ้นเหมือนกันนะหมายว่าซื้อแล้วก็ถือยาว6เดือนพี่คนที่2ก็ซื้อแล้วถือยาว6เดือนโดยไม่ได้มี factor อะไรที่แตกต่างกันเลยคือซื้อแล้วถืออย่างเดียวซื้อแล้วถืออย่างเดียวแต่ปรากฏคนที่2บวกเยอะกว่าทั้งที่ถือหุ้นเยอะกว่า และในทางกลับกันทำไมรู้ไหมครับช่วงที่เซ็ตอะ ร่วงลงช่วงที่ผ่านมาเซ็ตลบ70จุดบ้างลบลง20จุดบ้าง30จุดบ้าง ปรากฏว่าพอร์ตของพี่คนแรกอะเขาบอกผมเลยนะว่าเขาบอกผมเลยนะครับว่าเฮ้ยช็อป พี่ get idea ละ นะแล้วก็เชื่อเลยว่ามันเป็นแบบที่ช็อปบอกจริงๆคือว่าพอร์ตพี่เวลามันสวิงนะจากบวก15นะครับเวลาเซ็ตลงเยอะๆบางที มันเหลือบวก8นะคือสวิงไป7ส่วนอะ 7% อะ นึกออกไหม15ลบลงไป7เลยเหลือ 8% เลยนะจากบวก15กลายเป็นบวก 8% อะ แม้กระทั่งเซ็ตลงนิดเดียวนะครับ แต่กลับกันครับพี่คนที่2ที่ลงทุนกระจายลงทุน70ตัวเชื่อไหมครับบวก25นะครับเซ็ตลงในช่วงขณะเดียวกันนะครับพอร์ตเขาอะลบประมาณ1ครับ หมายความว่าลบ 1% จาก25คือจากบวก25กลายเป็นบวก24เห็นความแข็งแกร่งอะไรบางอย่างไหมครับในขณะที่การถือหุ้นน้อยตัวที่คนส่วนใหญ่บอกว่าควรถือหุ้นในที่น้อยๆแค่5ตัว10ตัวพอแล้วมันจะ work กว่าแต่กลับกลายเป็นว่าผลลัพธ์ตรงนี้ออกมามันกลับไม่เป็นอย่างนั้นถูกปะ กลับกลายเป็นว่าคนที่ถือหุ้นมากตัวกับกำไรสูงกว่าผลตอบแทนดีกว่าและยังทำให้ช่วงที่เซ็ตร่วงพอร์ตสวิงน้อยกว่า เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าความน่าจะเป็นครับถ้าคุณเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์นิดหนึ่งนะครับเอาความน่าจะเป็นมาใช้ให้ดูง่ายๆครับ คุณคิดว่าคนที่ เลือกหุ้นลงทุนไป 20 ตัวกับ 70 ตัว ใครมีโอกาสถูกตัวมากกว่ากัน หุ้นในตลาดเนี่ยปัจจุบันเท่าที่ผมนับนะมีประมาณ 750 ตัวบวก นะครับคำถามคือว่าคุณซื้อหุ้น 20 ตัวกับคุณซื้อหุ้น 70 ตัว ใครโอกาสถูกแจ็คพอตมากกว่ากันครับ ถ้าคุณซื้อ 20 คุณมีโอกาสถูก 20 จาก 750 ถูกไหมแต่ถ้าคุณซื้อ 70 คุณมีโอกาสถูก 70 จาก 750 มันเหมือนกันนะครับ มันเหมือนกับวันนี้เรามีเงิน 100 บาทนะครับ ไปร้านค้าแรกเขาบอกว่าเฮ้ยวันนี้ให้โอกาสปาลูกดอกเลยนะ100 บาทได้ 5 ดอก กับอีกร้านหนึ่งเขาบอกว่า100 บาทได้100 ดอก คุณคิดว่าถ้าคุณมีโอกาส chance แบบนี้5 ดอกกับ100 ดอก คุณจะเลือกเข้าร้านไหน คุณจะเลือกวิธีไหน เป็นผมผมก็เลือกวิธี100 ดอกถูกปะเพราะอะไร เพราะเรามีโอกาสปา100 ครั้ง และขอให้มันถูกสักครั้งหนึ่งเราได้รางวัลแล้วอะ ตลาดหุ้นเหมือนกันครับ เพราะอะไร เพราะหุ้นแต่ละตัวลงเต็มที่ ฟังให้ดีนะ อันนี้คือ key แล้วเคล็ดลับแล้วนะครับ เพราะหุ้นแต่ละตัวเวลาลงอ่ะ มันลบได้100ถูกปะลบได้100%นั่นหมายความว่ามันสามารถลงมันลงได้แค่1ส่วน ถูกไหมครับ แต่เวลาขึ้นเป็นไงครับ มันจะบวก 1,000% ก็ได้ ถูกไหมมันจะบวก 500% ก็ได้ นั่นหมายความว่าเวลาเราเสี่ยงเราเสี่ยงแค่1แต่เวลาเราได้เราได้5ได้10ถูกปะ คำถามคือแล้วถ้าเราเข้าใจเกมแบบนี้ทำไมเราไม่ออกแบบกลยุทธ์ล่ะ เสี่ยงเสี่ยงหนึ่งไม่เป็นไร แต่เวลาเราได้เราได้5เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บการกระจายมากตัวชนะเสมอ เห็นภาพไหมครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็น the best หรือว่าเป็นมือหนึ่งในการ pick up หุ้นครับ คุณอาจจะเป็นมือวางอันดับ 10 ครับในการเลือกหุ้นดีเข้าพอร์ตได้ แต่พอคุณกระจายมากตัว สุดท้ายแล้ว overall พอร์ตของคุณจะกำไร นี่ผมให้ key ให้เคล็ดลับไปเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ที่ผมเจอนักลงทุนหลายๆคนมานะครับ สิ่งที่ผมเจอมากที่สุดเลยคือว่านักลงทุนส่วนใหญ่มีหุ้นกันไม่ถึง 10 ตัวในพอร์ต และนั่นคือ key คือสิ่งที่ทำให้เขาอะเจ๊ง แต่กลับกันครับกับคนที่มีหุ้นในพอร์ตมากกว่า 50-60 ตัว โดยที่แต่ละตัวมีปริมาณพอๆกันนะครับ ฟังให้ดีนะ 70 ตัวแต่ต้องมีปริมาณพอๆกันนะครับ ไม่ใช่มี 60-70 ตัวแต่ตัวหนึ่งมี 50% ของพอร์ตนะ ตัวหนึ่งมี 500,000 อีก 60 กว่าตัวที่เหลือรวมกันแล้วได้ถึงได้ 500,000 ไอ้แบบนี้พอร์ตก็เจ๊งนะครับ นะ เพราะฉะนั้นการมีมากตัวแล้วดีกว่า แต่ต้องมีปริมาณพอๆกันด้วยในแต่ละตัว เห็นภาพไหมทุกวันนี้คนถามผมว่าเฮ้ยคุณช็อปถือหุ้นมากสุดกี่เปอร์เซ็นต์ผมบอกเลยปัจจุบันไม่มีหุ้นตัวไหนของผมแม้แต่ตัวเดียวนะที่ผมถือเกิน 3% ของพอร์ต และผมรักษาวินัยข้อนี้มากครับไม่ว่ามันจะลงไปขาดทุนแค่ไหนมันจะขึ้นไปแค่ไหนก็ตามผมถือแค่ 3% ของพอร์ตเพราะผมมองเรื่องความเสี่ยงไว้ก่อน โอเคครับ พอร์ตผมจะไม่ได้กำไรแบบโอ้โหปุ้งปังหวือหวาอะไรมากมาย แต่ผมเติบโตอย่าง stable และมั่นคง นะครับด้วยวิธีการเหล่านี้ นะครับโอเคไหม นี่คือเรื่องที่ 2 ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับ เรื่องสุดท้ายครับ เรื่องที่ 3 ครับ ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้แล้วทำให้เจ๊งหุ้นกัน ก็คือ นะครับ หลายคนไม่รู้ครับว่าการเล่นสั้น นะครับ หรือว่าพูดง่ายว่าการเล่นรอบอะซื้อมาขายไปซื้อซื้อขายนะซื้อต่ำขายสูงลงมาย่อลงมาซื้อต่ำอีกทีแล้วไปขายสูงเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แพ้ นี่คือสิ่งที่คนไม่รู้ครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนแพ้นะครับ แต่ผมจะบอกว่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอมา ถามว่าส่วนใหญ่ขนาดไหน ผมเจอนักลงทุนมา ณ ปัจจุบันผมคิดว่าน่าจะเจอประมาณ 300ถึง400 คนแล้วอะนะครับ แล้ว 300ถึง400 คนเนี้ยไม่ใช่พอร์ตหลักหมื่นหลักแสนนะ คือพอร์ตหลัก 7 หลัก 8 หลักนะครับ 7 หลัก 8 หลักแล้วก็ 9 หลักนะครับ เพราะฉะนั้น พี่ๆเหล่านี้เป็น case study ให้ผมอย่างดี นะครับ เล่นรอบเคยเล่นรอบเคยเล่นสั้นซื้อมาขายไปตลอดครับ แต่ปรากฏว่าส่วนใหญ่แพ้ครับ ส่วนใหญ่เท่าไหร่ครับ 95% ได้เลยครับ ที่แพ้ครับ ใช่ครับ มีคนที่เป็นเทรดเดอร์ คนที่เป็นนักเก็งกำไร แล้วชนะในตลาดหุ้นก็มี ผมก็รู้จักรุ่นพี่หลายคนผมก็รู้จัก นะครับ ซึ่งผมยอมรับว่าคนเหล่านั้นเก่งมากครับนะทั้งสภาพจิตใจเอ่ยทั้งแบบอะไรต่างๆเอ่ยแต่ผมรู้สึกว่าผมเคยอยู่ในมุมนั้นเหมือนกัน เคย success เหมือนกัน เคยโอเคมันเคยได้กำไรเยอะๆ7หลักเหมือนกันในการเทรด แต่สิ่งที่ต้องแลกมาครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่า นะมันต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ มันต้องแลกมาด้วยแบบน้ำตานะมันต้องแลกมาด้วยความเครียดสภาพสังคม ครอบครัวความสัมพันธ์ต่างๆ มันหายไปหมดเลย นะผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เราจะแลกไป โอเคปะแต่วันนี้ผมอยากจะบอกแค่นี้ครับว่า การเล่นสั้นเล่นรอบส่วนใหญ่แพ้ครับ เพราะคนชนะส่วนใหญ่ในตลาดหุ้น นะครับ คือคนที่ถือยาว จริงๆ ไปดูได้เลยครับ นะเพราะอะไรอย่างล่าสุดอ่ะผมอยู่ในกลุ่มไลน์อยู่ในกลุ่มหุ้นต่างๆนะผมก็จะแบบพอจับอารมณ์ของคนได้นะครับ หลายคนบ่นกันแบบเป็นกระแสมากนะครับ ว่าไอ้ช่วงต้นปี 2021 นะต้องใช้ว่าต้นปีนะครับ 2021 ตอนที่ตลาดหุ้นมันขึ้นดีๆอ่ะถูกปะประมาณเดือน 1 ถึงประมาณเดือน 3 ได้มั้งแถวๆเนี้ยโอ้ยโชว์พอร์ตกำไรกันแบบมหาศาลเลยถูกไหมครับ เทรดได้กำไรกันแบบสบายมากครับ แต่ปรากฏว่าช่วงเดือนที่ 4 เดือนที่ 5 เข้าช่วงสงกรานต์กับช่วง Sell in May นะครับเดือน 5 เนี่ย หุ้นเริ่มไม่ไปไหนถูกปะ เชื่อไหมครับ คนเหล่านี้ที่เคยบวกสมมติบวก 30% ของพอร์ตเนี่ยเทรดแล้วได้กำไรบวก 30% เนี่ย ปรากฏว่า ช่วงเดือน 4 เดือน 5 ลบ 30 คืนทุนหมดครับ แล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆครับ กับนักลงทุนหลายๆคน กับคนที่เทรดหรือคนที่เก็งกำไรหลายๆคน ย้ำนะ ผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ มีคนที่ชนะตลาดครับ แต่คนส่วนใหญ่แพ้ครับ มีคนอยู่ส่วนเดียวเองเท่านั้นนะครับที่ชนะ แต่คนส่วนใหญ่แพ้ครับ แต่ในขณะที่แนวทางที่ผมใช้ในการลงทุน ผมไม่ได้เทรดไม่ได้เก็งกำไรอีกแล้วนะ ผมลงทุนระยะยาวอย่างเดียวครับ ปรากฏว่า พอระยะเวลาผ่านมาถูกปะโอเค อาจจะไม่ได้บวก 30% ในช่วงเวลา 3 เดือนแรกครับ แต่ถามว่า performance จนถึงปัจจุบันนะ ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะบวกประมาณ 30% ครับ ก็ไม่ได้ดูเยอะแยะอะไรมากมายถูกไหม แต่ประเด็นคือ มันชนะไง เห็นปะคนเนี้ยกลับไปเท่าทุนเดิมคือ 0% ถูกไหมครับ บวก 0% ในขณะที่ นักลงทุนหรือว่าลูกศิษย์ที่อยู่ในคอร์สรายปีของผมเองก็ตามเนี่ยเอาเนี้ยให้เห็นกันง่ายๆเลยเนี่ยใน ICP Plus เนี่ยนะครับตอนนี้บวกกันอยู่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ 28 30% โดยที่ไม่ได้เฝ้าหน้าจอหุ้นแม้แต่วันเดียวเลยนะครับ กำไรไม่ลดด้วยครับ พอร์ตตอนที่ตลาดหุ้นร่วงหรือ sideway พอร์ตอยู่เฉยๆครับหรือบางคนเพิ่มขึ้นซะด้วยซ้ำนะหุ้นหลายตัววันนี้วิ่งกันแล้วบวก 100% บวก 200% นะครับเริ่มวิ่งกันแล้ว นะแต่ overall port อะบวกอยู่ประมาณนี้ครับ 30% นะไม่รวมกับปันผลนะต้องใช้คำว่าไม่รวมกับปันผลอีกประมาณ 4-5% ต่อปีนะครับ พอเห็นภาพไหมแค่นี้ก็ชนะแล้วครับ ถ้าคุณสามารถทำให้ performance ของพอร์ตคุณนะในขณะที่คนส่วนใหญ่เจ๊งแต่คุณยัง stable ยังเติบโตได้ แค่นี้คุณก็ชนะแล้วครับนี่6เดือนนะครับ performance 6เดือนนะครับไม่ใช่ performance 1ปีนะครับ โอเคไหม นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเข้าใจผิดครับว่าการเล่นสั้นการเล่นรอบการที่คุณสามารถซื้อต่ำแล้วขายแพงซื้อต่ำแล้วขายแพงซื้อต่ำแล้วขายแพงแบบนั้นจะชนะ นี่คือบทพิสูจน์นี่คือการเก็บ record การเก็บสถิตินะครับจากนักลงทุนที่เก็งกำไรกับถือยาวมาลองวัดกันดูว่าเป็นยังไง ผมไม่ได้บอกว่าการถือยาวดีกว่าการเก็งกำไรไม่ได้บอกว่าการเก็งกำไรดีกว่าการถือยาวนะแต่อยากจะสื่อให้เห็นว่า ทุกอย่างมันมีข้อดีมันมีข้อเสียแต่การทำได้ง่ายกว่าคือการลงทุนระยะยาวเพราะตลาดหุ้นมันออกแบบมาแบบนั้นครับ ใช่ครับถ้าการเก็งกำไรผมแนะนำครับไปนู่นครับไปตลาด TFEX ไปตลาด Forex ไปตลาด Cryptocurrency ตลาดอะไรก็ได้อะนะที่มันเป็นเรื่องของ demand supply ตลาดทองคำอะไรแบบนี้คุณไปเทรดตรงนั้นน่ะมันแม่นยำกว่าเทคนิคใช้ได้แม่นยำกว่าแต่ในตลาดหุ้นมันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีเรื่องของพื้นฐานของบริษัทนึกออกป่ะมันมีเรื่องของ valuation มันมีเรื่องของตัวธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นแค่แรงซื้อแรงขายเพียงอย่างเดียว การใช้กราฟเทคนิคเพียวๆมันจะไม่แม่นครับ นึกออกไหมนะเพราะฉะนั้นในตลาดหุ้นนะผมแนะนำนะครับเอาไว้ถือยาวครับกินปันผลไปให้พอร์ตเติบโตในระยะยาวไป run trend ไปอย่างเงี้ยได้แต่ อย่าเอามาใช้ในการเก็งกำไรเพราะคุณจะมีแต่แพ้กับแพ้คุณไปลองดูได้เลยนะครับสิ่งที่คุณจะได้มาจากการเทรดอะคือเงินครับแต่สิ่งที่คุณจะเสียไปคือเวลากับความสุขครับ เพราะฉะนั้นคุณก็เลือกเอาว่าคุณอยากจะได้อะไรนะแต่สำหรับผมณวันนี้ผมเจอ way ที่ใช่ของตัวเองณวันนี้ผมเจอ way ที่ลงทุนแล้วแบบลงทุนแล้วพอร์ตเติบโตได้อย่างสบายใจโดยที่แบบไม่ต้องมานั่งเฝ้าหุ้นไม่ต้องมากังวลอะไรกับพวกนี้อีกเลยนะปัจจุบันผมไม่ได้นั่งเฝ้าหุ้นอีกแล้วนะครับมาระยะหนึ่งมาหลายปีแล้วพอสมควรนะครับลงทุนระยะยาวมาเรื่อยๆครับพอร์ตก็โตโตเรื่อยๆคนหลายคนบอกไปไงครับเฮ้ยเซ็ตบวกขนาดนี้ไปบวกในพอร์ตไหน ก็อยู่ในนี้พอร์ตผมก็บวกเอาบวกเอาครับพอช่วงที่เซ็ตลงไปครับโอ้โห พอร์ตเราแดงเอาแดงเอาถูกไหมแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคืออะไรพอร์ตแทบไม่ลงเลยอะลบ1% 2% เท่านั้นเองนะครับสุดท้ายมันดีดกลับมาดีดแซงเซ็ตซะด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งผมอยากจะเน้นย้ำครับว่าขอให้คุณเข้าใจ3ข้อนี้ให้ได้นะครับ คุณต้องรู้ว่าหุ้นดียังไงก็แล้วแต่มันสามารถลงได้ 50-70% เมื่อมันจบรอบของการลงทุนของมันนะครับ2ครับหลายคนไม่รู้ว่าการถือหุ้นเยอะตัวมันดีกว่าการถือหุ้นน้อยตัวหลายเท่าตัวนะครับ และข้อสุดท้ายครับหลายคนไม่รู้ว่าการเล่นสั้นการเล่นรอบสุดท้ายแล้วส่วนใหญ่แพ้ครับแต่การถือยาวมันจะทำให้คุณชนะ แต่การถือยาวมันจะทำให้คุณสามารถเอาชนะความผันผวนของตลาดหุ้นที่มีสูงมากๆไปได้ครับ นะเพราะฉะนั้นก็อยากฝากแนวคิดตรงนี้ไว้นะครับเอากลับไปย้อนฟังหลายๆรอบนะครับผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งนะครับว่าถ้าคุณได้นำแนวคิดตรงนี้ไปใช้นะครับการลงทุนของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับรับประกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้าคอร์สนะรายปีที่ผมจัดขึ้นมานะครับให้ผมเป็นโค้ชทางด้านการลงทุนแบบส่วนตัวให้พวกเราเลยนะ consult ให้แบบส่วนตัวเลยนะให้ coaching กันแบบส่วนตัวเลยเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ผมมีคอร์สนะครับที่ชื่อว่า ICP Plus นะครับใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามาสมัครกันได้นะครับแล้วก็คอร์สนี้นะบอกรายละเอียดนี้ก่อนนะครับว่าคอร์สเนี้ยผมจะทำการคัดหุ้นน่าลงทุนให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับโดยที่พวกเราไม่ต้องไปเสียเวลานั่งหาด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้แต่หุ้นที่ดีน่าลงทุนในแต่ละช่วงเวลาผมจะบอกจังหวะหมดเลยนะครับว่าช่วงนี้น่าลงทุนหรือไม่น่าลงทุนยังไงนะครับคุณจะได้เห็นหมดเลยว่าไอเดียที่ผมใช้ในการลงทุนนะครับผมมองแบบไหนสภาพตลาดนี้ผมมองยังไงคุณจะได้รับนะครับเป็นคลิปวิดีโอ next plan เนี่ยตลอดทุกๆต้นเดือนเลยนะนั่นหมายความว่าคุณจะได้อัปเดตข่าวการลงทุนแบบเต็มที่นะครับและเป็นสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อการลงทุนคุณจริงๆนะครับแล้วก็คอร์สนี้นะครับจะมีข้อมูลเป็นคลิปวิดีโอนะครับ Exclusive มากมายนะครับในเบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องหน้าอะไรทั้งหมดเลยที่ผมพบมาในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้รับมันอย่างเต็มๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็คอร์สนี้นะครับเราจะสื่อสารผ่านทั้งหมดนะครับ3ช่องทางก็คือ 1 ทาง LINE Group นะครับก็จะมีไว้เอาไว้พูดคุยสอบถามคำถามอะไรต่างๆกันนะครับ2คือทาง Facebook กลุ่มนะครับก็จะมีเรื่องของไลฟ์เรื่องของการวิเคราะห์หุ้นนะครับเรื่องของวิดีโอต่างๆที่คุณสามารถเข้าไปดูได้เลยในคอร์สนี้นะครับ แล้วก็ 3 ครับคุณจะได้ไลน์ส่วนตัวของผมไปนะครับในการพูดคุยในการปรึกษาปัญหาต่างๆนะครับเกี่ยวกับด้านการลงทุนเนี่ยถามเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยนะครับหรือว่าสามารถโทรคุยยังไงก็ได้นะครับมีปัญหาอะไรโทรคุยได้เลยนะครับผมถือว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่พรีเมียมจริงๆที่ผมต้องการทำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพวกเราแบบรายบุคคลจริงๆนะครับก็นะใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาสมัครได้นะครับคอร์สนี้แนะนำนะครับว่าควรจะมีงบประมาณหรือว่ามีพอร์ตการลงทุนนะครับรวมๆแล้วเนี่ยขั้นต่ำนะครับไม่ต่ำกว่า3ล้านบาทขึ้นไปนะครับก็ถึงจะ qualify เข้าคอร์สนี้ได้นะครับแล้วก็คอร์สนี้จะมี2แพ็กเกจด้วยกันนะครับก็คือแบบรายปีนะครับปีละ 55,000 บาทนะครับหรือว่าแบบ3ปีแบบอยู่กันยาวๆเลยนะครับ 150,000 บาทนะครับแล้วก็วิธีการสมัครนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับทาง Line ID Shopkrabb นะครับก็คือชื่อเดียวชื่อเพจชื่อช่อง Channel ของผมเลยนะครับหรือว่าโทรมาคุยสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะครับว่าเฮ้ยเราจะเหมาะกับคอร์สนี้ไหมหรือว่ามันจะตอบโจทย์อะไรยังไงเราบ้างอะไรเป็นอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างนะครับก็ที่เบอร์โทร 0812088887 นะครับก็สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคอร์สนี้รับจำนวนจำกัดนะครับผมสามารถรับได้นะครับแค่เดือนละประมาณ20คนเท่านั้นถ้าเดือนไหนเต็มโควต้าเร็วก่อนนะครับก็จะปิดรับสมัครทันทีนะครับเพราะทุกวันนี้ก็ยังมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเลยนะติดต่อเข้ามาตลอดเวลานะครับแล้วก็เข้ากลุ่มกันมาปัจจุบันก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับก็ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่มันเริ่มเต็ม capacity ของคอร์สนี้นะครับผมก็คิดว่าก็อาจจะปิดรับสมัครทันทีโดยแบบไม่มีการแจ้งล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจรีบติดต่อรีบทักกันเข้ามานะครับแล้วรับรองครับว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากคอร์สนี้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างแน่นอนเพราะว่าคุณจะได้เห็นการลงทุนที่ผมลงทุนจริงๆนะครับคุณจะเห็นหมดเลยว่าผมลงทุนอะไรยังไงช่วงไหนคือช่วงที่ผมซื้อช่วงไหนคือช่วงที่ผมหยุดช่วงไหนคือช่วงที่ผมขายหุ้นออกไปนะครับโอเคนะแต่ว่าเราไม่ได้มีการปั่นหุ้นใดๆทั้งสิ้นในกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้ Data จะได้ข้อมูลสรุปวิเคราะห์ทั้งหมดที่เป็นไอเดียจากหัวผมนะไปให้คุณแบบตรงๆอย่างแน่นอนนะครับก็สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับสำหรับใครนะครับที่อาจจะไม่ได้เข้าในคอร์สนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดนะครับคลิปความรู้ดีๆเกี่ยวกับด้านการลงทุนการสร้างตัวการเงินต่างๆนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Follow กด Subscribe นะครับทั้ง2ช่องทางของผมด้วยนะครับก็จะมีทาง Facebook นะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับชื่อว่า Shopkrabb นะครับก็นะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับรับรองว่ามันอย่างแน่นอนสวัสดีครับ